มาดูนะครับ วันที่ห้าแล้ว วันที่ห้าแล้วนะครับ นี่ครับ นี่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 โอ้โหนี่นะครับ ขึ้นมาเยอะแล้วครับผักสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมพิเศษ บางอย่าง วันนี้เราก็จะมาทำการปลูกผักกินกัน เป็นการปลูกผักสวนครัว วันนี้เราจะมีทั้งหมด สี่ สี่ผัก มีทั้งหมด สี่พัน นะจ๊ะ ก็จะมีเป็นผักขม อ๋อ เขาบอกว่าปวยเล้ง มันคือปวยเล้ง แล้วก็เรามีอีกทั้งหมดอีกอะไรบ้างนะ แล้วเราก็มีอะไรเอ่ย อันนี้เป็นอิตาเลียน
โหระพา
บาซิล ไหมโหระพา
อิตาลี
โหระพาอิตาลี นี่เราก็ได้มาจากที่ร้านค้าพันธุ์ของเรา อันนี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราเอามาแช่น้ำไว้ก่อนประมาณสัก สองชั่วโมงได้ละ น่าจะสักสองชั่วโมง นี้ก็มีการจมไปบ้างแล้ว
สลัดร็อคเก็ต
แล้วก็มีสลัดร็อคเก็ต แล้วก็มีอันนึงเป็น อันนู้นเป็นกรีนโอ๊ก นี่ อันนี้เป็นกรีนโอ๊ก นี่นะ อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้คือผักสลัดร็อคเก็ต
อันนี้คือ
อันนี้
โอเค ส่วนนี้ก็คืออันนี้
ยับ
นี่ มีผักทั้งหมดสี่แบบ สี่แบบอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกัน โอเค เรามาเริ่มปลูกกันเลยดีกว่า นี่นะครับ ตรงนี้เราก็จะมีกะละมังที่เราจะมาผสมดิน ก็อันนี้จะเป็นดินไส้เดือน เป็นดินไส้เดือน แล้วก็จะมีปุ๋ยคอกด้วยผสมกัน ปุ๋ยคอกใส่มานิดเดียวครับ จริงๆไม่ได้ต้องใส่เยอะก็ได้ เพราะว่ามันยังเป็นพืชขนาดเล็กอยู่นะครับ แล้วก็เราก็จะมีกระถาง กระถางสำหรับปลูก อันนี้จะเป็นการปลูกที่ไม่ใช่ที่สวนนะครับ อันนี้อยู่ที่บ้านที่กรุงเทพ แต่ว่าเราก็อยากจะมาลองทำกิจกรรมการปลูกผักกินดูนะครับ เพราะว่าที่กรุงเทพเราก็สามารถหาผักได้แหละ หาผักได้จากซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไป แต่ว่าจะดีกว่าไหมถ้าเราปลูกเองได้ อือฮึ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นกระถางพลาสติกนะครับ ที่ตรงก้นหลุมเนี่ยเราก็รองไว้ด้วยกาบมะพร้าว โอเค เราก็เริ่มใส่ดินลงไปเลย มา ใส่ดินกันลงไปเลย นี่นะครับ ก็จะมีพนักงาน พนักงานใส่ดิน พนักงานพรวนดินแล้วก็ใส่ดินด้วย นี่ครับ ก็จะเป็นการผสมคละเคล้ากันไประหว่างดินขี้ไส้เดือนกับปุ๋ยคอก จะเป็นอันนี้เป็นเป็นปุ๋ยคอกขี้วัวนะครับ นี่ ปุ๋ยคอก เอ๊ะ นี่ดินก้ามปู
นั่นแกะให้หน่อย
นี่ครับยังมีดินก้ามปูด้วย เราดินก้ามปูมาผสมนิดนึง โอเค พอเราก็ได้ไม่ต้องเยอะมาก นี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรารดน้ำลงไปน้ำก็จะทำให้ดินหดหดตัวลงไปนะครับ ก็จะระดับก็จะต่ำลงไป
จะไปตอนนี้
โอเค แล้วก็เดี๋ยว วิธีการก็เราก็เดี๋ยวนะ เราเอาดินก้ามปูใส่มาหน่อยหนึ่งดีกว่า
มีครบ
นี่ครับ <laughs> ดินก้ามปูก็จะเป็นดินที่จะมีคุณสมบัติของพวกปุ๋ยที่เกิดจาก ปุ๋ยที่เกิดจากพวกใบไม้นะครับ ใส่เข้าไปด้วยนิดนึงคลุกเคล้านิดหน่อยนะจ๊ะ โอเค แบบนี้กำลังดีเลย แล้วก็เราก็จะมาทำดินเปียกๆกัน เราก็จะรดน้ำสักหน่อยหนึ่งนี่นะครับ เราก็จะทำดินให้มันเปียกๆแบบนี้ ชึบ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 โอเค กำลังดีละ โอเค นี่ก็เป็นการเสร็จ เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ แบบนี้ โอเค สำหรับกระถางนี้ เนื่องจากว่าเป็นกระถางที่ค่อนข้างใหญ่หน่อย เดี๋ยวเราจะทำปลูกเป็น อันนี้ดีกว่านะครับ อะไรเอ่ย อันนี้ อันนี้เหรอ โอเค กรีนโอ๊ค โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาเป็นกรีนโอ๊คใส่ลงไปนะครับ นี่กรีนโอ๊ค โอเค แล้วก็ คนๆแบบนี้ก่อนนะจ๊ะ ให้มันแบบ ขึ้นมา วนๆกันเหนือน้ำๆแบบนี้หน่อย โอเค แบบนี้ ใส่ไปแบบนี้เลย ยังมีเหลืออยู่หน่อยๆ โอเคครับ เรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่ง นี่ก็จะเป็นกรีนโอ๊คนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ กรีนโอ๊คไหนเอ่ย กรีนโอ๊ค ชึบ อันนี้ โอ้ มีเม็ดอยู่ เดี๋ยวเราก็จะ เอามันมาพักเก็บไว้ก่อน โอเค นี่ก็ ถัดไป ถัดไปเดี๋ยวเรามี อีกกระถางหนึ่งนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตใส่พวก กาบมะพร้าวลงไปหน่อย นี่นะครับ ข้างล่างเขาก็จะมีตัวรูอยู่แล้วนะ นิดๆหน่อยๆครับ ก็ใส่กาบมะพร้าวไปหน่อยๆแบบนี้ โอเค อันนี้เป็นกระถางใหญ่หน่อย เดี๋ยวเราจะ ปลูกต้นที่เขาใหญ่หน่อยดีกว่าครับ ก็จะเป็น ตอนผสมอะ โอเคครับ ขออนุญาตผสมคลุกเคล้ากันอีกนิดนึง แถบๆนี้จะเป็นแถบของ กรุงเทพที่ ดีหน่อยนะครับ ไม่มีเสียงรถลา ไม่มีเสียงรถลาวิ่ง มีเสียงไก่ด้วย ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวเราเอาก้ามปูใส่หน่อย นี่ก็เป็นที่ ดินที่เกิดจากการหมักพวกเศษใบไม้ต่างๆ ซึ่งจริงๆถ้าเรา มีต้นไม้เป็นป่าๆอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่า บางช่องที่เขา ที่มีอาจารย์ที่เขาทำทางด้านการ ส่งเสริมให้ปลูกป่านะครับ ตรงนั้นน่ะก็จะมีเศษใบไม้แล้วก็มาทำเป็น ปุ๋ยใบไม้แบบนี้ได้ได้เยอะทีเดียวเลย นี่ครับ ประมาณนี้ก่อนเรียบร้อยแล้ว ก็จัดการทำให้ดิน ให้น้ำกับดินเลย ตอนที่เราปลูกตอนนี้ครับ มันก็จะเป็นหน้าฝนอยู่ ฉะนั้น ก็จะมีน้ำฝน ลงมา ก็หาจุดที่ ฝนไม่ตกลงกับลงโดนกับ ต้นผักของเราตรงๆนะครับ ก็จะต้องอาจจะอยู่ภายใต้พวก ร่มไม้ต้นไม้ใหญ่ๆ ก็จะช่วยได้ อันนี้เราปลูกอะไรกันดี ผักโขมเหรอ
อืมเอาโหระพาหรือปวยเล้ง
เอาโหระพาแล้วก็เล้ง
ปวยเล้งปวยเล้งมันก็น้อยเมล็ดนิดเดียวเอง หรือโหระพาเมล็ดเต็มเลย
อืม อือหือ
โหระพาไหมล่ะ
เอาโหระพาก็ได้ เราโหระพาดูก่อนนะครับ นี่โหระพา เม็ดโหระพา ปลูกลงไปเลย นี่ครับ เรียบร้อย นี่น่าจะขึ้นง่าย เดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำใส่ไปนิดนึง ให้เม็ดเขาจมลงไปอยู่ในดินบ้างนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นโหระพา โอเค ก็ถัดไปก็จะมีอะไร เลยนะครับ ก็จะมี อันนี้อะไรนะ
อันนี้ผักสลัด
ผักสลัด
มันผักเอาไว้มันชื่อร็อคเก็ตอะเอาไว้กินกับสลัด
อือฮะ
เนี่ยเขาเรียกว่าสลัดร็อคเก็ต
สลัดเก็ต
ใช่แต่ชื่อภาษาอังกฤษมันคืออันเนี้ย อารูกูล่าเนี่ย
โอเค
อันนี้น่าจะต้องแบ่งย่อยๆปะ
ใช่แล้ว
จำได้ไงเนี่ยเดี๋ยวคิดก่อน
ก็คือกระถางเล็กเป็น
มันจะมี
กระถางเล็กเป็นสลัด
ปวยเล้งเอาปวยเล้งสองกระถางไหม
หรือว่าปวยเล้งก็มีกระถางใหญ่กระถางหนึ่งดีนะ
เนี่ยไม่มีอ่ะ เพื่อนลองไปเปิดโอ่งสิมันมีเขาเอามาหมดยัง ระวังจิ้งจก
<laughs> ความโชคดีของเราก็คือเรามีใบไม้ ใบไม้มาแทนเลย ใส่ใบไม้แทนไปเลย นาทีครับ เนื่องจากว่าเราอยู่ใต้ต้นมะม่วงเราก็ได้ประโยชน์จากการใช้ใบมะม่วง มา เป็นตัววัสดุรองก้นกระถาง โอเค เรียบร้อยแล้ว มา ใส่ดินกันเลย เนื่องจากว่าอันนี้จะเป็น ต้น ผัก สลัดนะครับ จริงเขาก็ไม่ได้ใช้ ดินอะไรเยอะมาก ก็ ใช้กระถางเล็กๆอย่างนี้ได้ครับ แล้วตอนที่เรานำไป กินตอนที่เขาโตแล้วเนี่ย มันก็สามารถที่จะแยกกินเป็น กระถางกระถางได้ครับ เสร็จไปแล้วสาม เสร็จไปแล้วสี่ นี่ ไปแล้วห้าครับ ไปแล้วหก
พอมั้ง เจ็ด
นี่เสร็จไปแล้วเจ็ด โอเค ส่วนตัวจำนวนเมล็ดของเรามีเท่าไหร่เนี่ย ผมว่าก็มีเป็นร้อยเหมือนกันนะเนี่ย
แปดร้อยแปดสิบ
<laughs> ในมือนี้ก็น่าจะเป็นร้อยแล้วเนี่ย
แปดร้อยแปดสิบ
อ่าฮะ
แบ่งแบ่ง
เดี๋ยวเราก็จะแบ่งๆไป อันนี้จะเป็น ใส่ น้ำลงในดินให้ชุ่มๆไปเลย
ทำไมต้องใส่ให้ชุ่มๆ
เพราะว่า
ทำไมต้อง
เพราะว่าดินจะได้มัน เพราะถ้าเกิดว่าเราใส่ไม่ชุ่มอะครับ ตอนที่ฝนตกลงมาเนี่ย ฝนจะเป็นคนทำให้ชุ่มเอง แล้วก็ มันก็จะมีโอกาสทำให้ เอ่อ ตำแหน่งของ เมล็ดที่เรา เราโรยเอาไว้อะ มันอยู่ลึกเกินไป พอลึกเกินไปแล้ว ความ คือต้นพืชนะครับ ในธรรมชาติเนี่ย เขาตอนเขาขึ้น เขาเดินเติบโตเนี่ย เขาจะเหมือนกับ ถ้าในธรรมชาติเนี่ย เช่นพวกนก เขาไปกินเมล็ดพืช เมล็ด ผล แล้วก็เมล็ดเนี่ยก็ตกลงไปอยู่ ที่พื้นผิวของดิน ฉะนั้นถ้าเกิดว่า ขอ เอ่อ ตัว เมล็ดพวกนั้นเนี่ยตกไปที่ผิวดินปุ๊บเนี่ย พอจังหวะที่ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว มีความอบอุ่นจากพื้นดิน ความอุ่นจากดินที่ ถูกพระอาทิตย์ เผาในตอนเช้าเนี่ย มันจะเป็นตัวกระตุ้นให้ ต้นพืชต้นผักอะครับ หรือเมล็ดพันธุ์งอกนะครับ นี่คือกลไกธรรมชาติ ฉะนั้นก็เราก็จะใช้วิธีเดียวกัน อันนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งครึ่งดีกว่า แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งประมาณไหนดี ประมาณนี้ ไม่ค่อยครึ่งเท่าไหร่เลย ประมาณนี้ดีกว่า
ปวยเล้ง
ส่วนอันนี้เราก็มีตัวนี้ประมาณสัก ร้อย ร้อยเมตรได้มั้ง
แปดร้อยแปดสิบ มันเขียนไว้ อ๋อ แต่ไม่หมด
ยังไม่หมด
สี่ร้อยน่าจะเกือบซัดสี่ร้อย
อือหือนี่ก็หลักร้อยอยู่เหมือนกัน
เอาอีกปะ
พอก่อน แล้วก็จะ แบ่งๆโรยๆไปนะครับ ประมาณนี้ นี่น้อยไป นี่ก็น้อยไป โอเค ประมาณนี้
เสร็จแล้ว
ก็ปิดท้ายด้วยการ
รดน้ำ
รดน้ำอีกทีนึง อันนี้ไม่ค่อยกระจายตัวเลย อันนี้ก็ไม่ค่อยกระจายตัวเท่าไหร่
อันที่ไม่กระจายเดี๋ยวขึ้นนะมันจะติดกันหมด
แล้วก็มาถึงจุดที่ นำไปวางนะครับ อันนี้คือโหระพา โหระพาอิตาเลียน โหระพาอิตาเลียน ขออนุญาตมาร์กไว้แบบนี้ก่อน แบบนี้ ฮะ โอ้
ปวยเล้งอันนี้
ตัวแดงอันนี้ใช่ใช่ใช่
สองอัน
โอเค อันนี้ก็คือ
นี่ผักสลัดร็อคเก็ต
อืม
โหระพาคือนู้น
โหระพาคือ
อันไหนก่อนวะ กรีนโอ๊ค เราปลูกอันไหนก่อน เราปลูกกระถางไหนก่อน
เขา
ไปย้อนดูคลิปเอาก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
<laughs> โอเค นี่ครับก็เสร็จสิ้น
ถ่ายนี่
ไปไฮ
นี่ก็คือ ผลงานของเรา
อือหือ
และ เสร็จแล้ว แล้วก็อยู่นี่
เอ๊ะ เรามาดูผลงานของเรานะครับ หลังจากเพาะผ่านไป หนึ่งคืนครับ หนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวัน นี่คือผลลัพธ์นะครับที่ได้มา เป็นยังไงบ้างครับ เมล็ดพันธุ์ ที่เราปลูกไปนะครับ นี่ครับเริ่มงอกแล้วนะครับ ภายในแค่ หนึ่งวันเท่านั้นนะครับ นี่ดูผลลัพธ์กัน นี่ครับ งอกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมมาถ่ายตอนกลางคืนนะครับ นี่ดู แต่ละกระถางนะครับ เมล็ดพันธุ์เนี่ย เขาก็เริ่ม เริ่มงอก เริ่มงอก เริ่มงอกเรียบร้อยแล้วครับ ดู นี่นะครับ ผมจะไล่ไปทีละกระถาง ทีละกระถางเลย นี่ครับ ตอนนี้ก็งอกเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ครับ เมล็ดผักที่เราปลูกไว้ งอกทุกกระถางเลยนะครับ นี่สังเกตดูได้ว่างอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกกระถางเลย ทุกกระถางเลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นกระถางใหญ่ กระถางใหญ่อันนี้ก็งอกแล้วนะครับ ดู นี่ครับ เริ่มงอกแล้วครับ ดูกระถางนี้กันบ้าง ยังไม่เริ่มงอกนะครับ อันนี้ ยังไม่เริ่มงอก งอกหรือยัง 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 นี่ นี่นะครับ หนึ่งคืนผ่านไปนะครับ หนึ่งคืนกับไปหนึ่งวันก็เริ่มงอกแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เริ่มงอกกันแล้ว เริ่มงอกแล้ว เริ่มงอกแล้ว นี่ก็เริ่มงอกแล้วนะครับ นี่ครับ เริ่มงอกกันหน่อยๆขึ้นมาแล้วครับ นี่ ครับ มาถ่ายกลางคืนกลางคืนกัน เริ่มงอกแล้วครับ เริ่มงอกแล้ว เริ่มงอกแล้ว น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งครับ มาดูกันต่อนะครับ กับวันที่สอง นี่นะครับ วันที่สองเนี่ย ต้นก็งอกออกมาเนี่ย เห็นชัดเจนมากขึ้นเลยนะครับ งอกออกมาเนี่ยหลายต้นเลย นี่ครับ ดูกัน ดูกันชัดๆหน่อยนะครับ งอก ต้นงอกออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างเยอะเลย นี่ครับ นู่นด้วยนะครับ นู่นก็จะ ทางฝั่งนู้นก็จะงอกเหมือนกันนะครับ งอกเยอะนะครับ ปริมาณการงอกก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ฝั่งนี้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ฝั่งนี้งอกเยอะกว่า นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าของผักเรา นี่เป็นวิดีโอของวันที่สองนะครับ เราปลูกวันเสาร์ นี่ก็คือวันมาดูนะครับ วันที่ห้าแล้ว วันที่ห้าแล้วนะครับ นี่ครับ นี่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  โอ้โห นี่นะครับ ขึ้นมาเยอะแล้วครับ ผัก ผักของเราตอนนี้คือขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ เนี่ย ขึ้นมาเยอะแล้วครับ ขึ้นมาเยอะแล้ว ขึ้นมาเยอะแล้วครับ เนี่ย นี่ครับ ผักของเราขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ นี่ดูครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ ความสูงของต้นนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเยอะประมาณนึงแล้วครับ นี่คือวันที่ห้าแล้วนะครับ วันที่ห้า นี่ครับ วันที่ห้าความสูงก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ หลายๆต้นความจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นผักขม นี่ครับดู นี่นะครับ นี่มาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ นี่มาดูผักวันที่หก วันที่หกกันแล้ว วันที่หกกันแล้วนะจ๊ะ ขึ้นสูงประมาณนี้เลย นี่คือวันที่หก หกวันได้ขนาดนี้ครับ ตอนนี้ขึ้นมันกระจุกเยอะหน่อย เดี๋ยวเราต้องแยกออกมา แยกออกมา จะได้ให้มันเติบโตขึ้นแบบไม่ ไม่เบียดกันมาก นี่มาดูกรีนโอ๊กกันว่า นี่กรีนโอ๊คครับ ใบเป็นแบบนี้ นี่กรีนโอ๊ค หกวันนะครับ กรีนโอ๊ค หกวันได้ประมาณนี้